ทัพศิลปินเบอร์ต้นๆของประเทศมาสร้างความสนุกสุดมันระเบิดความมันและเปิดเวทีให้น้องๆ School Band ปล่อยพลังโชว์ความสามารถทางดนตรี พร้อมชวนทุกคนร่วมเล่นน้ำเติมความสุข สนุกกับการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ กับกิจกรรมตลอด 3 วันเต็มตั้งแต่วันที่ 19-21 เมษายน 2567 นี้ ณ ลานหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ โดย FWD ประกันชีวิตจัดฟรีคอนเสิร์ตใหญ่พร้อมสถานที่ให้เล่นน้ำกลางเมือง FWD Music Live Fest 3 Time to Play สงกรานต์ฉลองวันไหลสงกรานต์ครั้งแรกที่กรุงเทพ ควบคู่กับการสร้างการรับรู้แบรนด์ ผ่านการใช้กลยุทธ์ Brand Experience สร้างการจดจำแบรนด์ ผ่านประสาทสัมผัสและการมีประสบการณ์ร่วม เพื่อให้แบรนด์เข้าไปอยู่ในใจและไลฟ์สไตล์ของผู้คน มุ่งเจาะกลุ่ม Young Gen อีกด้วย
ครับก็เป็น fest แรกครับหลังจากคอนเสิร์ตครับก็ไม่ได้ร้องเพลงเลยครับใช่ใช่ครับก็ตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆครับใช่
พร้อมเปียกยังคะ
ครับ
พร้อมเปียกยังลูก
พร้อมเปียกครับแต่เดี๋ยวหาชุดเปียกอ่ะ <laughs> อันนี้ชุดสามสื่อโดยเฉพาะเลยนะ เออใช่ไหม
เดี๋ยวถอดเสื้อนอกก็พร้อมแล้วมา
อะไรนะ
เดี๋ยวถอดเสื้อนอกก็พร้อมแล้วมา
ผู้จัดการแม่ภูมิอะ <laughs> ครับปกติก็เรียกว่าอะไรอะอยู่บ้านเลยเพราะว่าแบบทั้งปีเราก็ทำงานมาทั้งปีแล้วเนาะแล้วก็แบบว่าช่วงสงกรานต์มันก็เป็นช่วงที่แบบเหมือนหยุดยาวประมาณนึงสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าสมมติมันไม่มีงานออกไปไหนเราก็ไม่ได้ออกจากบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีโชว์ครับมีโชว์ครับ โชว์เลยครับ
มีเซอร์ไพรส์ไหมคะ
ไม่เชิงว่าเซอร์ไพรส์แต่ก็เป็นเรียกว่าเป็น setlist ใหม่อะไรเงี้ยหลังจากที่เราเล่นคอนเสิร์ตมาเราก็เอา setlist บางอย่างมาดึงมาใช้ด้วยอะไรเงี้ยเวลาแบบเราไปเล่นตาม fest ตามงานต่างๆอะไรเงี้ยครับ ครับก็ฝากด้วยนะครับ FWD นะครับ Music Live Fest นะครับครั้งที่ 3 นะครับ Time to Play สงกรานต์นะครับผมก็ยังมีเดี๋ยวน้องๆ LYKN มาด้วยน้องๆ LYKN มาวันที่ 21 ครับถ้าใครเป็นแฟนน้องๆ LYKN ก็ตามมาดูกันได้นะครับ